สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Witches by Natt ครับ Channel ของเรานะครับผมเป็นโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับ ขออนุญาตบอกก่อนนะฮะเพราะว่า มีส่วนสำคัญมากๆนะครับในการดูนะฮะว่าจะตรงหรือจะไม่ตรงนะครับ ยังไงรบกวน recheck วันเดือนปีเกิดรวมถึงเวลาเกิดนะครับ หาลัคนามาให้เรียบร้อยนะฮะมันจะมีความเที่ยงตรงแล้วก็แม่นยำมากกว่านะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะ อ่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มดูดวงกันนะครับผมเคยทำ channel มาแล้วนะครับรอบหนึ่งนะฮะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเกิดวิกฤตการณ์นะครับโควิดเมื่อปีที่แล้วนะครับผมก็เลยหายไปเลย 1 ปีประกอบกับบ้านผม renovate ด้วยก็เลยไม่สามารถนะครับที่จะเขาเรียกว่าอัดคลิปใดๆได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้เป็นดวงของคนที่เกิดใน ดาวจันทร์ลัคนาราศีกันย์นะครับหรือคนที่เกิดในวันที่ 24 สิงหาคม จนถึงวันที่ 23 กันยายนนะครับ ในเดือนมีนาคมนี้นะครับ ชาวลัคนาราศีกันย์นะจะทำความรู้จักตนเองนะครับการผ่านการมีความสัมพันธ์ เช่น หน้าที่การงานหรือแม้แต่ความรักก็ตามนะครับ เพราะว่าดาวอาทิตย์ดาวศุกร์แล้วก็เนปจูนตอนนี้กำลังกุมกันอยู่ในเรือนที่ 7 นะครับผมใครนะครับอาจจะมีความรักนะครับผมเจอคนที่ถูกใจมีเสน่ห์ตรงใจนะครับผมโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยเมื่อดาวเนปจูนเข้าไปสู่เรือนที่ 7 นะครับแล้วก็กุมดาวอาทิตย์เนี่ยเราจะมีความ balance กันนะระหว่างความคิดนะครับโดยปกติแล้วชาวลัคนาราศีกันย์เป็นเจ้าหลักการเจ้าเหตุผลนะพอมันมีดาวของอารมณ์ที่เป็นดาวธาตุน้ำขนาดใหญ่มาอยู่ในเรือนที่เป็นเรือนของคู่ครองเนี่ยเราจะไม่ใช้เหตุผลเท่าไหร่ คือมันจะค่อนข้าง balance ได้ดีระหว่างอารมณ์กับเหตุผลนะครับ ก็คือแบบว่าเราอาจจะเจอคนที่แบบรู้สึกชอบจังเลยอะไรเงี้ยบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะไม่ตรงกับอุดมคติของเรา หรือว่าตรงกับความเป็นแบบ เขาเรียกว่า ข้อที่เราตั้งกฎเกณฑ์เอาไว้เนี่ยเราก็อาจจะมองข้ามๆไปบ้าง ซึ่งผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องดีนะครับ คุณอาจจะได้เจอ someone ของคุณเนี่ยในเดือนนี้ก็ได้นะครับผมสำหรับบางท่านนะ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ ช่วงเวลานี้นะเป็นช่วงเวลาสำหรับการทำเพื่อองค์กรนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสดาวพุธดาวประจำตัวแล้วก็ดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในเรือนที่ 6 นะครับ เกี่ยวกับหน้าที่การงาน ดังนั้นก็เขาเรียกว่า เป็นการที่ เราสามารถทำงานนะครับ โดยที่เราไม่เหน็ดไม่เหนื่อยนะครับผมเป็นการเสียสละทำเพื่อองค์กรนะครับผมแต่ว่าเราจะจำเป็นที่จะต้องฉีกกรอบอะไรเดิมๆนะครับ มีดาวพฤหัสเข้ามาเนี่ยเขาจะมากระตุ้นเรื่องของจินตนาการความคิดสร้างสรรค์และความเป็นไปได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันมีดาวเสาร์เข้ามาด้วย พอดาวเสาร์เข้ามาเนี่ยมันจะเขาเรียกว่ามันจะจำกัดกรอบอะครับ ก็คือมันมีความเป็นไปได้ที่คุณจะเดินไปทั้งสองทาง ถ้าไม่กล้าทำอะไรเลยก็จะทำแบบสุดโต่งก็ได้ ดังนั้นเนี่ยมันเอา2ดาวดวงเนี้ยที่เป็นดาวยักษ์ใหญ่เนี่ยมา balance กันนะครับ ให้คุณไปในลักษณะที่ ฉีกกรอบนะ ฉีกกรอบแต่ก็มีเหตุผลในการฉีกมันนะกล้าแสดงออกมากขึ้นกล้าใส่ความคิดเห็นของเราลงไปในงานมากยิ่งขึ้นหรือกล้าพูดกล้าคุยมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะดาวพลูโตตอนนี้นะครับอยู่ในเรือนที่ 5 ทำงานเกี่ยวข้องกับครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์หรือพรสวรรค์ชาวลัคนาราศีกันย์กินขาดสุดๆนะครับดังนั้นใครที่มาทางสายนี้นะครับครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์ก็เตรียมตัวได้เลยนะครับผมคุณจะสามารถเขาเรียกว่า develop นะครับพัฒนาความคิดความสามารถของคุณไปในสู่จุดที่มันสูงยิ่งขึ้น มีคุณค่าต่อผลงานของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ไม่ใช่เท่านี้นะดาวเสาร์ในเรือนที่6นะครับงานที่ใช้ความละเอียดรอบคอบงานที่ใช้ความปราณีตนะครับหรือว่าจะเป็นงานที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะงานฝีมือทางการแพทย์ละเอียดอ่อนนะครับผมก็จะทำได้ดีมากด้วยเช่นเดียวกันรวมถึงงานครูงานอาจารย์งานสอนโอ้โหชาวราศีกันเรื่องงานตอนนี้เฟื่องฟูมากนะครับในปีนี้ก็คือยินดีด้วยเลยนะครับคุณจะต้องได้รับข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงานแน่นอนนะครับอาจจะมีการเดินทางบ้างนะครับเพื่อไปศึกษาไปเรียนรู้นะครับหรือว่าแม้แต่คนที่เกี่ยวข้องกับการเมืองสามารถปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับผมใครอยากลงเล่นการเมืองอะไรในปีนี้ก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นนะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับมีโอกาสที่จะเติบโตเป็นเจ้าคนนายคนนะครับเพราะว่าดาวอังคารกำลัง move เข้าสู่เรือนที่10ก็คือเรือนที่สูงที่สุดในชีวิตนะครับผมเป็นเจ้าคนนายคนประสบความสำเร็จนะครับแต่ต้องระวังการทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือการกดดันคนที่เป็นเขาเรียกว่าผู้ใต้บังคับบัญชาของเรามากเกินไปอ่ะคือเราเป็นคือชาวลัคนาราศีกันย์อ่ะอย่างที่ผมบอกอ่ะมันมีความเป็น perfectionist อ่ะทุกอย่างต้องเป๊ะต้องเนี้ยบต้องกริบต้องทุกกระเบียดนิ้วนะครับดังนั้นผ่อนเบาลงมาบ้างนะครับบางทีแล้วอะไรที่มันตึงเกินไปมันก็ไม่ส่งผลที่ดีนะครับอ่ะ วันที่ 13 นะครับผมมีนาคมนี้นะฮะจะมี New Moon ในเรือนที่ 7 ราศีมีนนะครับก็ เตรียมตัวปุ๊บปั๊บรับโชคเรื่องความรักได้เลยนะครับผมจะมีคนรักใหม่ๆเข้ามานะครับหรือใครที่ไม่อินฉันไม่อินเลยฉันไม่อยากได้ความรักนะฮะงานสิคือคู่แท้นะครับก็จะมีการจับคู่นะครับผมการเขาเรียกว่าเป็น partner หุ้นส่วนนะครับสำหรับคนที่รู้สึกว่าฉันทำงานคนเดียวแล้วไม่ work ว่ะแกอย่างเงี้ยก็จะมีคนที่เข้ามาช่วยนะครับผมสนับสนุนช่วยผลักดันได้นะครับอีกวันหนึ่งวันที่ 28 มีนาคมนะครับมี full moon ในราศีตุลเรือนที่2นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเงินคุณอาจจะได้เงินแบบปุ๊บปั๊บรับโชคนะเมื่อกี้ปุ๊บปั๊บรับโชคนะครับเรื่องความรักอันนี้เรื่องการเงินนะครับอาจจะได้วิธีในการสร้างผลงานอาจจะได้โชคนะครับจากการทำงานร่วมกับคนอื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้ก็ เป็นปีที่ดีนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานที่ผมบอกไปนะฮะสำหรับชาวราศีกันนะและทีนี้นะครับเรามาดูเรื่องของไพ่ทาโร่กันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับไพ่ทาโร่สำหรับเดือนนี้นะครับผมใบแรกนะครับ สี่เหรียญ The High Priestess สังฆราชินีครับมา ต่อนะฮะ The Hermit ไพ่ประจำตัวก็มาด้วย คุณจะใช้สติปัญญาความคิดความสามารถได้อย่างแจ่มแจ๋วนะครับ The Star สามดาบ What happened เกิดอะไรขึ้นนะไม่เป็นไรเอาใหม่ เปิดไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวค่อยคุยกันทีเดียว10ดาบ แสดงว่าเนี่ย5ถ้วยบางคนยังมีความควันหลงของการเจ็บปวดอยู่นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะ8คทา10คทา3เหรียญมาแล้วหุ้นส่วนมาแล้วนะครับสุดท้าย Queen of Wands นะครับ ไพ่สี่เหรียญอยู่ตรงกลางนะครับอุ้ย ผมขออนุญาตขยับไปด้วยนะครับไพ่สี่เหรียญอยู่ตรงกลางนะครับหมายถึงว่าช่วงเวลานี้เนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่า พอมีคู่แล้วคุณกลัวคุณรู้สึกเก็บตัวคุณผ่านช่วงที่มันแบบว่าไม่ดีมาโดนทำร้ายเห็นไหมครับโดนดาบปักปักปักเข้าไปเนี่ย2เล่มนะครับผมรวมถึงเหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่าคุณทำร้ายตัวเองอ่ะคุณถือมีดเฉือนตัวเองด้วยซ้ำนะครับมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกลัวคุณไม่อยากจะออกไปเผชิญหน้ากับ อะไรก็ตามที่มันกระทบกับความรู้สึกของคุณหรือกระทบกับบาดแผลที่อยู่ข้างในนะครับผมแต่ว่าตอนนี้คุณมีความหวังนะที่จะได้เริ่มต้นใหม่ไปเจออะไรใหม่ๆนะครับผมก่อนหน้านี้ผมเชื่อมั่นว่าคุณจะใช้เซนส์ของคุณอย่างที่คุณไม่เคยใช้อ่ะโดยปกติแล้วชาวเราลัคนาราศีกันไม่ค่อยใช้เซนส์น่ะใช้แต่เหตุผลน่ะแต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมามันคือเหมือนกับ คุณตกผลึกอะ คุณได้กางแผนที่ชีวิตของคุณแล้วคุณก็มาดูว่า อ่ะเหลือเราจะไปยังไงต่อในเมื่อเหตุผลมันใช้ไม่ได้ เหตุผลมันพังหรือว่าอะไรก็ตามใช้ความรู้สึกแทนนะครับผมแล้วมันก็ไปได้ดีด้วยซ้ำนะครับผมสำหรับเดือนที่ผ่านมาหรือว่าสำหรับช่วงชีวิตที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานโอ้ยเปลี่ยนงานแล้วดีเปลี่ยนงานแล้วไปได้ไกลเปลี่ยนวิธีการแล้วไปได้ไกลทำให้คุณจะต้องแบกรับภาระเรื่องงานมากมายก่ายกองแต่คุณก็จะมีความสุขนะครับถ้าเกิดว่าใครแบบเป็น workaholic แบบชาวราศีกันแบบเข้มข้นนะครับก็คือดีงามแน่นอนนะครับคุณอาจจะลืมเรื่องความรักที่ทำให้คุณเจ็บปวดไปเลยก็ได้นะฮะแต่ว่าตอนนี้คุณจะมีสติมากขึ้นนะครับเพราะไพ่ The Hermit เป็นไพ่ประจำชาวลัคนาราศีกันนะครับคุณจะหันหลังให้ความเจ็บปวดหันหน้าไปสู้กับรอยแผลของคุณรอยแผลรักเก่าของคุณหรือว่าอะไรก็ตามที่ทำให้คุณผิดหวังนะครับปะทะกับมันสักตั้งหนึ่งนะครับแล้วคุณจะมาแบบมีความสุขนะฮะมีความสามเหรียญมีความแบบว่า มีคนคอยหยิบยื่นความช่วยเหลือแล้วคุณจะรู้สึกว่าชีวิตนี้ฉันก็ไม่ได้แย่นะ มันก็จะมีการเป็นไปได้นะครับผมรวมถึงคุณจะมีไฟในการทำงานมากยิ่งผมบอกแล้วว่าคุณสนุกกับการทำงานมากคุณดูผู้หญิงคนนี้สิถือคทามีความสุขนะเขาเรียกว่าร่ำร้องเต้นรำนะครับผมอย่างแบบว่าไม่ได้สนใจ ภูเขาไฟระเบิดข้างหลังเลยคุณโฮได้คุณจัดการได้ทุกอย่างสบายมากชิลมากนะครับรวมถึงเรื่องงานของจินตนาการความคิดสร้างสรรค์เรื่องเงินนะครับเรื่องงานของครูอาจารย์มากันให้หมดนะครับผมหรือแม้แต่ความรักครั้งใหม่ก็มานะครับเดินออกมาจากความรักเก่าอะไรจะอลังการงานเวอร์ขนาดนี้ครับชาวราศีกันย์นะ <laughs> โอ้ เป็นกำลังใจให้คุณทุกคนนะครับผ่านอุปสรรคที่มันแบบว่าเคยทับถมคุณนะให้คุณแบบว่ายืนด้วยลำแข้งของตนเองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดินออกมาได้นะครับเป็นกำลังใจมากๆนะครับเรามาดูกันต่อนะครับว่าไพ่จะบอกอะไรเราอีกนะ The Lovers มาแล้วนะความรัก คนรักก็มาหมี หนุ่มแน่น นะครับ <laughs> แต่บางทีต้องรอนิดนึงนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า คุณจะได้อะผมรู้สึกว่าคุณจะได้นะครับเหมือนกับว่าคุณรอมานานแล้วว่าเนี่ยเจ็บมานานแล้วว่าโดนอะไรฟาดมีพันแผลจากบาดแผลตัวเองจากที่คนอื่นเขาทำนะครับแต่ว่า คู่จะมาแล้วอีกนิดเดียวนะครับรออีกนิดเดียวนะฮะพอถึงช่วงเวลานั้นก็อยากให้คุณเปิดใจนะครับอย่าแบบปิดมากจนเกินไปนะเดี๋ยวเขาจะผ่านไปเนี่ยเห็นไหมคุณว่าคุณไม่กล้าแบบไม่กล้าออกไปเผชิญกับบางสิ่งบางอย่างข้างนอกเนี่ยไพ่แปดดาบมันขึ้นมันคือแบบเก็บตัวอยู่นิ่งๆฉันไม่ทำอะไรฉันไม่หือฉันไม่อือนะครับมันทำให้ energy ของคุณมัน drop นะแต่ผมก็เข้าใจแหละว่าด้วยเรื่องแบบที่มันผ่านมาโอ้โหทั้ง3ดาบเจ็บปวดข้างในโดนแทงทะลุนะครับมันยังเป็นบาดแผลมันยังมีรอยแผลเก่าอยู่แต่ไม่เป็นไรครับผมเชื่อมั่นว่าพอ The Star มันขึ้นมาเนี่ยไพ่ความหวังมันขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณจะสามารถ move ออกจากสิ่งเก่าๆที่มันเป็นสิ่งเลวร้ายของคุณได้นะครับยังไงก็มีกำลังใจนะครับ ต่อนะครับ ทำไมต้องเกลี้ยกล่อมอินนิดนึงนะNew Moon in Gemini นะครับ Communication is key นะครับผมทุกๆอย่างมันเป็นการสื่อสารผมบอกคุณแล้วเนาะตั้งแต่เมื่อกี้ว่าหลายๆอย่างคุณต้องใจเย็นๆต้องค่อยๆพูดนะครับค่อยๆคิดบางทีแล้วเนี่ยความที่มันเป็นแบบไพ่เซนส์ขึ้นมามันทำให้คุณสัมผัสได้ถึง พูดไปแล้วคนอื่นรู้สึกยังไงอะ พูดไปแล้วเขาจะรู้สึกอะไรพูดไปแล้วเขาจะตอบสนองแบบไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ตัวนี้ให้เยอะๆครับใช้เซนส์ที่คุณไม่ค่อยใช้ให้เยอะๆสัมผัสถึงอารมณ์สัมผัสถึงความรู้สึกของคนอื่นให้เยอะๆนะครับผมเพราะว่าอันนี้มันเป็นคีย์สำคัญเห็นไหม communication การสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญในตอนนี้นะครับดังนั้นคุณจะมาแบบว่า พูดอะไรไม่ใส่ใจคนอื่นไม่ได้แล้วอะไรที่มันผิดพลาดบ้างคุณจะตำหนิอย่างเดียวไม่ได้แล้วคุณต้องให้กำลังใจนะครับหรือว่าเจ้านายของคุณทำงานแบบโอ๊ยทำไมเจ้านายทำงานแบบนี้อะไรอย่างนี้นะครับผมคุณต้องใจเย็นๆค่อยๆคุยนะครับแล้วมันจะได้ประสิทธิภาพมากกว่านี้นะครับอย่าแบบว่า รุนแรงมากเกินไปนะครับชาวราศีกันย์ลัคนาราศีกันย์นี่คือปากคมนะฮะตายเป็นตายนะครับฆ่าได้ฆ่าใครตายช่างมันนะฮะแต่ตอนนี้ไม่ได้นะครับOur Spirit นะครับยินดีด้วยนะฮะ you see clearly now ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่สติปัญญามาเซนส์มานะครับทุกอย่างมันกระจ่างอะ ทุกอย่างมันถูกแก้ไขทุกอย่างมันทำให้คุณได้แบบรู้ว่าอ่ะฉันจะเดินยังไงต่อชีวิตฉันจะไปทางไหนฉันจะมีความสุขได้ยังไงนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเมื่อคุณเห็นสัจธรรมเห็นความจริงตกผลึกกับมันแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาของการเดินหน้านะครับผมยังไงก็ใจเย็นๆนะครับไพ่แอโร่มานะครับผมเชื่อว่าคุณมีเป้าหมายอะนะแล้วคุณก็จะสามารถเขาเรียกว่า ฉีกอะไรหลายๆอย่างผมบอกเลยนะว่าต้องมีการแบบฉีกกรอบมีการแบบว่าทำอะไรใหม่ๆนะครับผมมันขยับขยายได้แล้วมันจะสร้างเป้าหมายอะไรหลายๆอย่างให้กับชีวิตของคุณแบบไปเรื่อยๆไม่หยุดไม่หย่อนนะครับเพียงแต่ว่าบางทีแล้วคุณต้องการจังหวะถ้าคุณต้องการจังหวะไม่เป็นไร เล็งไปเลยนะครับผมการยิงธนูเนี่ยมันไม่ใช่การแบบเขาเรียกว่าจะปล่อยไปง่ายๆคือยิงธนูกับปืนเนี่ยผมว่าการยิงปืนเนี่ยง่ายกว่านะครับไม่รู้นะอันนี้คือ <laughs> สำหรับเขาเรียกว่าทัศนคติของผมที่มันมีต่อการแบบธนูแล้วก็ปืนนะครับผมว่าปืนเนี่ยยิงง่ายกว่าเพราะว่าธนูเนี่ยปกติแล้วเขาเดินทางแบบ ไม่ตรงแบบลูกปืนนะแล้วมันมีอะไรที่มันเป็นปัจจัยหลายๆอย่างที่มันสำคัญมากกว่านะครับแม้แต่เรื่องของความรุนแรงอะไรถ้าคุณจะเล็งในการเปลี่ยนแปลงคุณเล็งไปเลยคุณคิดไปเลยใช้เซนส์ไปเลยก่อนที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลง แล้วค่อยทำนะครับไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้คุณ clearly now เลยนี่คุณเก็ตแล้วถึง point ของคุณว่าคุณอยากได้อะไรต้องการอะไรชีวิตฉันเกิดมาเพื่ออะไรหรือแม้แต่คนรักเข้ามาคนนี้ดีแล้วหรือยังหรือคนนี้เอามาอีหลอบเดิมแล้วฉันก็จะรู้แล้วว่าอีคนนี้มาแบบเล่นๆนะเธออะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่คุยก็ได้นะครับผมดังนั้นก็ ใจเย็นๆได้นะครับสำหรับไพ่ใบนั้นนะครับมีเป้าหมายแล้วจะลงมือทำทั้งทีก็รอจังหวะนิดนึงให้ตัวเองพร้อมแบบพร้อมจริงๆนะครับผม คำแนะนำนะครับดอก forget me not นะครับ always remind true to your attention เห็นไหมเขาบอกว่าให้คุณเนี่ย ตั้งสติ แล้วก็ดูนะครับว่าเป้าหมายของคุณจริงๆในชีวิตนี้คืออะไร เป้าหมายคืออะไรเห็นไหมเป้าหมายคืออะไรเป้าหมายคืออะไรเป้าหมายคืออะไรและลงมือทำครับ เนาะดังนั้นเนี่ยช่วงเวลานี้นะครับเดือนมีนาคมเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์อย่าปล่อยแบบว่าให้มันแบบหลุดลอยไปแบบง่ายๆนะครับผมอาจจะมีการแบบ เขาเรียกว่าแผ่วบ้างเป็นจังหวะเพื่อสร้างความเขาเรียกว่าสร้างความพร้อมให้กับตัวเองนะครับผมแต่ก็ อย่าลืมที่จะเขาเรียกว่าปลดปล่อยความเจ็บปวดนะครับผมก้าวไปข้างหน้าต่อไปนะฮะใครที่รู้สึกว่าสามารถช่วยเหลือเราได้เนี่ยเขาจะเข้ามาช่วยเรานะครับอย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือนะครับทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ทุกอย่างสามารถเป็นไปได้หมดเลยนะครับชาวราศีกันย์นะ และนี่ก็เป็นการพยากรณ์นะครับสำหรับเดือนมีนาคมของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับผมฝากนะครับติดตามนะฮะ channel ของผมต่อไปนิดนึงนะครับสำหรับ The Witches by Natt นะครับรวมถึง Facebook ของผมแฟนเพจนะครับ The Witches by Natt เช่นเดียวกันนะครับลองคลิกเข้าไปดูได้เลยชื่อเดียวกันเลยนะครับผมแล้วก็ผมจะมีลูกเล่นอะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ฟังกันร่วมสนุกกันหรือว่าเล่นกันนั้นก็ขอให้ติดตามต่อไปในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ